เขยนอร์เวย์ ณเดชน์ พาเพื่อนเจ้าบ่าว หมาก ปริญ ไปดูสถานที่จัดงานแต่งแน่ๆ เขยวรเวย์ ณเดชน์ พาเพื่อนเจ้า หมาก ปริญ ดูสถานที่จัดงานแต่งเตรียมพร้อมวิวาห์สุดโรแมนติก เผยโมเมนต์สุดอบอุ่นณเดชน์ในฐานะเขยวรเวย์พาเพื่อนรักหมาก ปริญสำรวจสถานที่จัดพิธีวิวาห์ ณเดชน์ คูกิมิยะในบทบาทใหม่ว่าที่เขยวรเวย์ล่าสุดปรากฏตัวพร้อมหมาก ปริญที่เป็นทั้งเพื่อนสนิทและเพื่อนเจ้าบ่าวเดินทางไปดูสถานที่จัดงานแต่งในประเทศนอร์เวย์ เตรียมความพร้อมสำหรับพิธีวิวาห์ที่จะเกิดขึ้น ทริปครั้งนี้สร้างความตื่นเต้นให้แฟนๆไม่น้อยเมื่อมีภาพคู่ของสองพระเอกหนุ่มเผยให้เห็นบรรยากาศประเทศนอร์เวย์ซึ่งจะเป็นอีกสถานที่จัดงานแต่งของณเดชน์ที่รายล้อมด้วยธรรมชาติอันสวยงาม โดยมีว่าที่เจ้าสาวญาญ่า อุรัสยาที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า Gosh I love you รวมถึงได้เห็นณเดชน์โพสต์รูปที่ไปทำกิจกรรมต่างๆกับหมาก ปริญและยังได้เห็นภาพของพี่แคทพี่สาวของญาญ่าที่อยู่ที่นั่นด้วย จากภาพและคลิปที่ถูกแชร์ในโซเชียลแฟนๆต่างคอมเมนต์ชื่นชมถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของทั้งณเดชน์และหมากพร้อมตั้งตารอชมงานวิวาห์สุดโรแมนติกของคู่รักซุปตาร์ที่ทุกคนรอคอย เรียกได้ว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการเตรียมความพร้อมเรื่องสถานที่แต่ยังสะท้อนถึงมิตรภาพที่ยาวนานระหว่างสองพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงไทยอีกด้วย